นี่คือชิ้นส่วนของ skin สุด rare
นี่มันดาบ epic เขากลับมาในวงแหวนอวกาศ เราต้องตามหาหุ่นยนต์ให้ครบแปดตัว ใช่แล้ววงแหวนอวกาศคือทางของเรา ภาพแรกจัดไปดาบเลเซอร์อันเก่าของริกเตอร์ ลืมบอกว่านี่คือชิ้นส่วนของ skin Space โรนินนะ ขอหุ่นยนต์หนึ่งตัว เย่ได้มาหนึ่ง อืม แล้วภาพที่สองน่าจะเป็นดาบของริกเตอร์ร่างต้น เป็นดาบที่มีรูปลักษณ์โบราณ feel ของกษัตริย์สมัยก่อน ลากมาจนถึงด้ามของดาบแล้วก็ ได้หุ่นมาหนึ่งตัว ดาบที่สามเอาใจ main อเลนกันหน่อย เป็นดาบที่ค่อนข้างวาดยาก เพราะมีความยึกยักเยอะเวอร์ เชอฉันขอพรให้ได้ เย่หุ่นยนต์อีกหนึ่ง ดาบที่สี่ของคุณพี่ทาชิ เหมือนจะง่ายแต่ก็แอบยากอยู่ วาดเป็นฟันฉลามแล้วกัน ได้มาอีกหนึ่ง ว้าวไม่เกลือนะ ได้มาสี่แล้ว ดาบที่ห้าขอเป็นดาบสายฟ้า แต่พี่ฟูจิแอบวาดพลาด แงแงจะแก้ไขยังไงดีเนี่ย ไม่สวยเลย
จากดาบกลายเป็นสาหร่าย
อุ๊ยวายได้มาสอง โอ้ได้มาหกตัวแล้วเด้อ เชอดาบต่อไปเอาเป็นดาบแดงเนาะ น่าจะเป็นดาบสุดฮิตใน ROV เป็นดาบที่แรงที่สุด วาดมาถึงด้ามแล้วก็แอบเพิ่มออร่าให้ ไปไปขอหุ่นยนต์หนึ่ง วงแหวนนี้ไม่เกลือเลยแก แต่ที่แน่ๆ เราอยากได้ดาบแรเราก็ต้องวาดดาบนั้น นี่คือดาบเลเซอร์ epic ฮะ อะไรนะ นั่นมัน skin เอมิลี่นี่ ก็คือพี่ฟูจิมีแล้วกลายเป็นหนึ่งร้อยเพชรซึ่งงั้น ได้ นี่คือดาบนำโชค แต่ฉันจะวาดกลับด้าน และหุ่นยนต์ตัวสุดท้ายขอเธอ โอเค พี่ฟูจิขอพูดคำว่าครบจบและจ้า เปิดออกมาดาบ epic ที่ฉันอยากได้
หืมนี่มันอะไรกัน
ก่อนไปดูเอฟเฟกต์ขอบคุณผู้สนับสนุนแป๊บ
ร้านโปรดพี่ฟูจิพ่อมด Clever Pay
เฮ้เฮ้
บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมากกว่า สามแสน คนไปแล้วเธอ ดีๆ สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย เนี่ย ใส่ Code เอฟ โอ โอ เจ วาย
ฟูจิ
ได้ส่วนลดคุ้มเวอร์ เธอโปรโมชั่นอื่นๆ เขาก็จัดเต็มปะพร้อมกัน เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
เคลบเป
Clever Pay
Clever Pay เท่านั้นจ้า โอ้ รูปลักษณ์เปลี่ยนและปลอกดาบก็เปลี่ยนด้วย และนี่คือดาบดิน
ล้วนขึ้นอยู่
และนี่คือดาบน้ำ และนี่คือดาบหญ้า
Oh, wow.
ถึงแม้ว่าในเกมไม่ค่อยเห็นชัด แต่หน้าล็อบบี้พี่เท่สุดๆ
โคตรคูล
อย่าพลาดบอกเลย